พี่คิดเลยพี่คิดเลยของผมอ่ะ
โลกเรามี 109
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ขอคำคม
โลกเรามี195ประเทศแต่ผมจะเอาคุณ195คนมาเป็นแฟนให้หมดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวแรปให้ฟังหน่อยแรปแบบเป็นเพลงเศร้าอ่ะ
ได้
มานี่มานี่เขาจะแรป เขาจะแรปให้ฟัง พี่แรปให้ฟังหน่อยอ่ะพูดเลยแรปให้ฟังหน่อย
ได้ โยโย่สวัสดีครับวันนี้ผมเศร้ามากเลยผมนั้นโดนแฟนบอกเลิกผมอยากจะ ไปต่างประเทศเพื่อที่จะไปหาแฟนใหม่โยโย่อยู่ที่ไทยผมไม่เคยมีคนที่ถูกรักเลยโยโยโย
พี่มีแฟนด้วยเหรอ พี่เคยมีแฟนด้วยเหรอ
ไม่เคยมี เพนก็เลิกไปแล้ว
อ้าวไหนบอกไม่เคยมี
โอ้ คาซัก
ขอคำคมอีกได้ไหมอ่ะ
ได้เอาเกี่ยวกับอะไร
เอาเกี่ยวกับความรัก
ได้ วันเนี้ยฝนตกแต่ถ้าน้ำตาผมตกเพราะผมโดนเธอบอกเลิก โอเค ฮะ
พี่ปุณชอบใคร
ไม่มี
ขออีกขอคำคมอีกเกี่ยวกับความรัก
ได้
เร็ว
พระอาทิตย์อะร้อนมากแต่ใจผมร้อนแรงผมเจอเธอ
แรปอีกแรปอีก
ได้
เร็วขออีกขออีกขอ
ได้
ไม่แรปอีก
คำคมอีก
เดี๋ยว
คนไหนสวยพี่ปุณชอบคนไหน
เขาจะแรปให้ฟัง
ไม่รู้
รอก่อนพี่ปุณชอบกันสองคนนี้คนไหนสวย
มาแล้ว
ไม่รู้ได้
พูดเลยไม่มีใครว่า
อะไรอ่ะ
โยโย่สวัสดีครับ โยโย่สวัสดีครับวันนี้ฝนตกวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูฝนตกเพราะฝนนะมันตกลงมาข้างล่างผมก็ไม่รู้ว่าตกเพราะอะไรเหมือนกันผมนั้นไม่สามารถเดินออกไปไหนได้ร่างกายผมมันก็เปียกไปหมดเลยโยโยโย
ไอ้ฟ้า
อัฟกานิสถาน
ยิงน้อง ใครหัวแตก
อังกฤษ พวกต่าง อัฟกานิสถาน
นาย
สวัสดีสวัสดีใครครับเนี่ยอนัทเหรอ
อืม
ทำไมเหรอจะปรึกษาเรื่องอะไรเดี๋ยววันนี้ไม่ได้พาไปหาแฟนหน่อยวันนี้อะไรมาทีแล้วไปนู้น
เปล่า
เดี๋ยว
แฟนนายอยู่ห้องอะไร
ไม่ใช่แฟนหรอกแต่เป็นคนที่แบบชอบมาไอเนี่ยเรา
ใครเหรอ
จะให้ไม่รู้อ่ะ แล้วนายมากอดคอเราทำไมเหรอ
เปล่า
นายมาทำไม นายมา ไม่ก็ไปหามาแล้วไงเมื่อกี้ ไม่รู้ไม่ใช่นี่ โอเคคุณผู้ชมพอละอัดคลิปไม่ได้เลยเนี่ยเพื่อนกวนเนี่ย